เรื่องแรกก็คือ กรณีความเคลื่อนไหว ในการรณรงค์หาเสียงของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศ ที่ปรากฏข่าวว่า มี บุคคลสวมเสื้อสีแดง ไปแสดงตัว แล้วก็สอบถาม ถึงเรื่องราวเหตุการณ์สลายการชุมนุม หรือ แสดงการสนับสนุน พรรคเพื่อไทย ในระหว่างการหาเสียงของนายอภิสิทธิ์เนี่ย ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ย ก็ได้มีการติดตาม ตรวจสอบ จากประชาชน โดยใกล้ชิด ผมทราบมาว่าแกนนำนปช ก็ติดตามปรากฏการณ์นี้อย่างละเอียดเช่นเดียวกัน แล้วขณะนี้เนี่ย ก็เกิดเรื่องประหลาด ซึ่งถือว่าเป็นความไม่ชอบมาพากล แล้วต้อง มาเล่าสู่กันฟัง ก็คือกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ลงพื้นที่บริเวณตลาดวงศกร เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม แล้ว ปรากฏว่ามีสุภาพสตรีคนหนึ่งสวมเสื้อสีแดง มีภาพของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปรากฏอยู่บนเสื้อ ไปชูป้าย ข้อความว่าไร้ฝีมือข้าวยากหมากแพง พอนายอภิสิทธิ์เห็น ก็เดินเข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อมใช้เวลาเพียงไม่นาน สุภาพสตรีคนนั้นก็มีท่าทีอ่อนลง แล้วก็ แสดงอาการตอบรับ ต่อคำชี้แจงของนายอภิสิทธิ์โดยทันที เรื่องนี้ ประชาชนที่เขาอยู่ในโลกไซเบอร์ เขาได้ไปตรวจสอบข้อมูลครับแล้วก็พบว่า สุภาพสตรีคนนี้ชื่อนางสิริมานวลแจ่ม เป็นชื่อเดียว นามสกุลเดียว กับนางสิริมานวลแจ่มที่ปรากฏ เป็นเจ้าของบ้าน ในเขตสายไหม ที่ได้เชิญสาวก ของสำนักสันติอโศก ที่เขาเรียกกันว่าท่านจันเนี่ย ไปพูดจา ไปเทศถึงบ้าน ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องนี้ กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจทันทีครับเพราะว่า ถ้าคุณสิริมานวลแจ่มคนนี้เป็นคนเสื้อแดงจริงๆ เข้าถึงอุดมการณ์และจิตวิญญาณการต่อสู้ของคนเสื้อแดงจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่า เขาจะไม่ใช่ผู้ เลื่อมใสศรัทธา ลัทธิสันติอโศก เพราะ สำนักนี้ มติของมหาเถรสมาคมก็ดี คำวินิจฉัยของศาลสถิตยุติธรรมก็ดีชี้ตรงกันว่า มิได้เป็นสงฆ์ ในพระพุทธศาสนา แล้วสำนักนี้ ก็เป็นที่ทราบโดยทั่วไปว่า ได้เป็นกำลังหลัก ในการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตร ตลอดมา เพราะฉะนั้น จึงเชื่อไม่ได้เลยว่า คนเสื้อแดงพันแท้เนี่ย จะเป็นสาวกสันติอโศก ถึงขั้นเชิญ บุคคลในสำนักสันติอโศก ไปประกอบพิธีกรรมต่างๆที่บ้าน เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า เรื่องนี้เนี่ย มันควรมีคำอธิบาย มากกว่าที่ปรากฏในสื่อ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา ผมไม่เชื่อว่า คุณสิริมาเนี่ย จะเป็นคนเสื้อแดง จริงๆอย่างที่แสดงตัวด้วยเหตุผลอย่างที่เรียนแล้วว่า อุดมการณ์เสื้อแดงกับอุดมการณ์สันติอโศกเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้ แล้วท่าทีที่ ตอบรับนายอภิสิทธิ์อย่างรวดเร็วเนี่ยก็เป็นท่าทีที่แปลกตาแปลกใจ ผมก็เลยไม่ทราบว่าเรื่องนี้เป็นการจัดฉาก เป็นการร่วมกัน แสดงละครของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือไม่
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจดังๆครับ
ทราบจากข่าวว่า พรรคประชาธิปัตย์ก็ติดตามละครโทรทัศน์อยู่หลายเรื่อง แล้วติดตามอย่างจริงๆจังๆทำจนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ย มันเป็นผลมาจากการดูละครดอกส้มสีทองมากไปหรือไม่
เวลาเช่นกันครับ
พฤติการแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรยาทางการเมือง เหมือนที่มีคนเคยชูป้ายหรือเปล่า เป็นเรื่องที่ ผมว่าสังคมต้องการอธิบายครับ
คล่ำไปด้วย
แล้วก็ด้วยเรื่องแบบนี้ครับ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มากมาย
ที่ผมเคยได้หารือกับแกนนำนปชท่านว่า
ไปพบกับท่านเลขา
ให้ได้พิจารณาโดยละเอียดเถอะครับ ว่า ความเคลื่อนไหวของนายอภิสิทธิ์ในสนามเลือกตั้ง คนเสื้อแดงพันแท้เนี่ย ก็น่าที่จะปล่อยวาง ให้ มีความเคลื่อนไหวโดยสะดวก เพราะแพ้ชนะเนี่ยมันอยู่ในคูหา แล้วเมื่อ ประชาชนมั่นใจว่าคราวนี้ฝ่ายประชาธิปไตยจะเป็นผู้ชนะเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเคลื่อนไหวใดๆเพราะความเคลื่อนไหวมันก็จะเป็นช่องว่าง ให้อีกฝ่ายหนึ่ง สร้างละครฉากใหญ่ เหมือนอย่างที่เคยเกิดมาแล้ว ก็หารือแกนนำนปชท่านไปแบบนี้นะครับเพราะว่า วันนี้ผมก็มาทำงานกับพรรคเพื่อไทยก็ยืนอยู่กับภารกิจของพรรคเต็มตัวเต็มเวลา มีประเด็นต่างๆก็คงจะต้องหารือกับทางแกนนำชุดปัจจุบัน ประการต่อมานะครับ ก็คือกรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณ ให้สัมภาษณ์ตอบโต้ ประเด็นที่ผม แถลงข่าวเมื่อวานว่าค่ายทหารในจังหวัดสกลนคร มีการเช็ครายชื่อกำลังพล แล้วแนะนำกำลังพลให้ไปลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า คุณสุเทพบอกว่าผมพูดความเท็จ แล้วบอกว่าพวกผมเจ็บแค้นทหาร เพราะสมัยรัฐบาลนายกสมชาย ขอให้ทหารมาปราบประชาชนแล้วทหารไม่ทำ ผมยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง รัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ รัฐบาลนายสมัครสุนทรเวช รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่เคยแม้แต่จะคิด ที่จะนำกำลังทหารมาปราบปรามการชุมนุมของประชาชน เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เหตุผล ที่เราจะเอาเรื่องนี้มาเจ็บแค้น หรือโกรธเคืองใดๆกับทางฝ่ายกองทัพ แล้วถ้านายสุเทพคิดว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์ ให้ทหารเอาสไนเปอร์ออกมาได้ ให้ทหาร เอารถถังรถหุ้มเกราะ ออกมาได้ แล้วเกิดผลให้คนตายกลางเมืองหลวงเกือบร้อยชีวิตเป็นความสำเร็จเนี่ย ผมว่าก็เป็นเรื่องน่าเศร้า ก็แสดงว่าจุดยืนของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วไม่มีทาง ที่จะ มองสบตากันได้ในทางการเมืองเพราะ เราเห็นประชาชน แตกต่างกัน พรรคเพื่อไทยเห็นว่าประชาชน เป็นบุคคลที่รัฐจะไปใช้ความรุนแรงใดๆไม่ได้ แต่พรรคประชาธิปัตย์เห็นตรงข้าม โดยสิ้นเชิง ประการต่อมานะครับ กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านออกมายืนยันอีกครั้ง ว่าไม่มีนโยบายที่กองทัพ จะเข้ามาแทรกแซงการเมือง อย่าให้พวกผมดึงเอากองทัพไปเกี่ยวข้อง บอกว่าไม่อยากโต้แย้งเพราะสิ่งที่ผมพูดเป็นความเท็จเนี่ย ผมยืนยันว่ากำลังพลที่สกลนครเขาบอกมา แล้วถ้าท่านเห็นว่า กองทัพไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ชี้แจงอธิบายครับ ท่านอธิบายว่าเป็นการตรวจสอบอัตรากำลังพลเพื่อเตรียมตัวใช้สิทธิ์ตามธรรมดา แต่ต้องถามว่า แล้วทำไมต้องบอกให้กำลังพลไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าด้วย ก็ในเมื่อวันที่สามกรกฎาคมเป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดราชการ แล้วกำลังพลส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ ไม่ได้มีเหตุการณ์ภารกิจเร่งด่วนจะต้องไปทำที่ไหน อย่างนี้ครับ มันทำให้ประชาชนไม่สบายใจ ถ้ากองทัพยืนยันว่าท่านไม่เกี่ยวข้อง ก็ขอให้รักษาคำพูด ปฏิบัติให้กับสมชายชาติทหารครับ แล้วประชาชนจะเฝ้าดูจะตรวจสอบ เราไม่อยากให้เกิดปรากฏการณ์ว่าหลังการเลือกตั้งมีเอกสารลับแบบที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ออกจากกองทัพมาอีก ก็อยากให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมเท่านั้นครับ ท่านสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามก็โอเคนะครับสองสามเรื่อง เรื่องคุณสิริมานะครับ เรื่องเสื้อแดงซึ่งฝากแกนนำเขาไปบอกว่า ระวังจะเป็นช่องว่างให้ฝ่ายตรงข้ามเขา สร้างสถานการณ์ได้ แล้วเรื่องคุณสุเทพกับกองทัพอย่างที่เรียนครับสวัสดีครับ